รนโดยเปิดเผยว่าทรงกลมมีความร้อน เซนโอทั้งสองก็สงสัยว่าทำไมโกฮังและพิกโกโลถึงไม่ขยับไปไหน ได้ชินคันก็เปิดเผยว่ามีสไนเปอร์แอบซุ่มอยู่ คุริลินบอกโกฮังและพิกโกโลว่าอย่าประมาทและบิรุสว่าพวกเขากำลังเสียเปรียบ เพราะไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้หากเคลื่อนไหวไม่ได้ เทชินฮังตรวจสอบร่างที่หมดสติของดรโรตาขณะที่โกคูและเบจิต้ามาถึง เทชินฮังบอกให้โกคูและเบจิต้าหลบ เพราะมีศัตรูยิงมาจากระยะไกล เบจิต้าถูกโจมตีทั้งสองก้มลง เบจิต้าเรียกผู้โจมตีว่าขี้ขลาดและศัตรูที่น่ารำคาญ ในขณะเดียวกันพิกโกโลก็ปกป้องโกฮังจากการถูกซุ่มยิง คราวนี้แขนทั้งสองข้างขาด โชคดีที่พิกโกโลก็งอกมันออกมาใหม่ได้ พิกโกโลว่าผู้โจมตีกำลังมองหาความร้อนจากร่างกาย ทำไมผู้โจมตีจึงสามารถยิงเราได้แม้ในฝุ่น